Earth Day. Freedom in my life.
ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับ Earth Day ครั้งในวันสบายๆกับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายก็ทำกันนะครับวันนี้เรา มากับเจ้ากล่องสีดำนี้นะครับนี่ก็คือ Guide Shadow นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ บ่อตกปลา นะครับไม่เอ่ยชื่อดีกว่า นะครับอยู่แถวไทรน้อยนะครับก็เป็นบ่อปลาสวาย Guide Shadow นะครับก็เป็นคันที่ถูกออกแบบมาเพื่องานปลาเกร็ดนะครับแต่ว่า อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเดี๋ยวนี้คันสมัยนี้เทคโนโลยีมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ คันที่ตกปลานิลไซส์3นะครับตกปลายี่สกเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับดังนั้นเวลาเราทดสอบคันเราก็เลยจำเป็นต้องหาที่ที่ปลาที่มีแรงกระชากสูงๆนะครับแล้วก็คงจะไม่พ้นกับปลาสวายดีกว่านะครับอย่างน้อยแรงต้นก็ดีนะครับแรงกระชากก็ดี แต่ว่าด้วยการตกปลาสวายนะเราคงจะไม่สามารถใช้สายเอ็นเล็กๆได้วันนี้เราใช้ สาย mono segment นะครับเบอร์80 ปอนด์นะครับ80 ปอนด์นะครับยี่ห้อนี้อีกแล้ว มาทำลาย นะครับร่างกายคันกันหน่อยดีกว่า เดี๋ยววันนี้เรามากับพี่เอกนะครับ คือที่นี่เนี่ย มันใช้สวิงลำบากนะครับดังนั้นวันนี้การเก็บปลาเราอาจจะใช้การดึงสายนะครับ เพราะว่าสวิงเรา <laughs> เข้าได้แค่หัว <laughs> บอกคำเดียวเข้าได้แค่หัว นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ด้านในของ Shadow นะครับวันนี้เราจะทดสอบในระยะ 5.4 นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับวัสดุของ Shadow นะครับก็จะเป็นไอ้ไม่วัสดุสีสัน ของเจ้า Shadow นะครับก็จะเป็นสีดำตัดกับดิ้นทองนะครับ โอเค เราไปลุยกับมันเลยดีกว่านะครับหน้ามืด ฝั่งนี้ดีกว่าเราไปลุยกับมันเลยดีกว่าป่ะ
สเปคคร่าวๆของ Guide Shadow นะครับ คันรุ่นนี้นะครับเป็น weight คัน 4H มีความโดดเด่นครับเรื่องของการชิงจังหวะวัดปลานะครับ แล้วก็เรื่องของน้ำหนักนะครับ ตัวที่ผมใช้อยู่นะครับเป็นระยะ 5.4 ซึ่งมีน้ำหนักเพียง 125 กรัมเท่านั้น ส่วนเรื่อง power lift คันนะครับเขาให้มาแบบจัดเต็มนะครับ เรียกได้ว่าสบายใจได้เลย
จับสายเลยก็ได้พี่ ระวังนะ
คันในรุ่นนี้นะครับเหมาะสมที่จะไปใช้กับงานแข่งขันนะครับหรืองานตกเหมาเข้าปาก งานตกเล่นก็ได้นะครับ
<laughs> นะครับ วันนี้เราก็ กับเจ้าตัว อะไรนะ Shadow Guide Shadow นะครับไซส์นี้ก็โอเคนะครับ ก็เล่นถือว่าสนุกมืออยู่ นะครับ กับคันตกปลานิลนะครับต้องย้ำว่าคันนี้เป็นคันตกปลานิลนะ โอเค ปล่อยเขาหน่อยดีกว่า
แล้วถ้าเอาคันรุ่นนี้ครับไปใช้กับงานปลาเกตไซส์ 2-3 กิโลเนี่ยถือว่าเป็นคันที่เล่นปลาสนุกเลยนะครับ ผู้เล่นนะครับจะสัมผัสถึงแรงตึงมือที่แขนได้นะครับแต่เป็นแรงตึงมือแบบสบายๆที่เราสามารถ control ได้
อะไรอ่ะ เบบี้หวายอ่ะ
และแน่นอนครับเมื่อเจอปลาหนังขนาดไม่เกินกิโลเนี่ยเลยกลายเป็นเรื่องที่ง่ายดายไปเลยทีเดียว
ไอ้คู่ไอ้คู่
เปคูตัวนี้นะครับก็ขนาดนะครับน่าจะประมาณ2กิโลปลายๆนะครับ ก็ เล่นได้อย่างสนุกสนานนะครับกับคันรุ่นนี้นะครับ ใครที่เคยเล่นกับเปคูนะครับก็คงทราบดีนะครับว่าเวลาแรงกระชากของปลาชนิดนี้นะครับก็ถือว่าสนุกสนานเลยทีเดียว
แม่งดันเกี่ยวล็อกอีก คืออะไร เฮ้ยวาย ขอสวิงหนะครับ ตัวนั้นน่าแบตน่าจะหมดแล้วมั้งพี่
พออยู่ครับ ง่ายๆ
สวายตกง่ายนิดเดียวเพียงเพื่อนเลิกตก <laughs> โอ้ นะครับก็ตัวนี้ นะครับก็จะเป็น Guide Shadow นะครับซึ่ง วันนี้เรา นะครับ แน่นอน โอเคครับเราจะปล่อยปลาเขา ด้วยความละมุนละม่อม เอาเป็นว่าวันนี้ แค่นี้แล้วกันนะสำหรับการเทสน่าจะเห็นศักยภาพของคันตกปลาเกร็ดนะครับสำหรับ Guide Shadow ตัวนี้ ว้าว นี้เราจะถึงช่วงเวลาสำคัญนะครับของชีวิตวัยรุ่นการใช้คันแบบ โอเวอร์นะครับ คือการเก็บคัน มาท่อนแรก
ตอนแรกก่อน
เอ้ยหลอดไปหนึ่งท่อน ท่อนหลอดไป หลอดไป หลอด เอ้ยเอ๊ะเอ๊ะยังไงกระแทกกระแทก นะ
มือผมเปียก
อ๋อ
อ่า
<laughs> พี่ต้องพี่อย่างเงี้ยปุ้ง
น่าจะติดแล้ว
อ่
อ่าได
รอด้ เราก็ลุ้นอยู่ตั้งนานอ้าวรอด
รอ ด <laughs>
<laughs> โอเคครับและนี่คือ Guide Shadow
และสำหรับใครที่กำลังมองหาคันนะครับที่มีคุณภาพดีและราคาเป็นกันเองเป็นมิตรกับกระเป๋านะครับ Guide Shadow ครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้คุณได้ แต่ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าได้แคร์ใครถ้าคุณยังรักในการตกปลาแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Earth Day. Freedom in my life.